สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกไฟล์เทมเพลตครับเทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้ครับจะเป็นเทมเพลต lower third สวยๆแบบนี้เลยนะครับทั้งหมดสามารถปรับแต่งได้เองครับไฟล์เทมเพลตในคลิปนี้ครับใช้ในโปรแกรม Premiere Pro นะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ
สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยครับลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเพื่อนๆดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมาที่มุมมุมจอนะขึ้นมาเป็นช่วงๆนะครับเอารหัสทั้งหมดมารวมกันแล้วก็มาแตกไฟล์นะครับพอได้ไฟล์มาแล้วครับทำการแตกไฟล์นะครับคลิกขวาแยกไฟล์ลงที่นี่นะครับเอารหัสที่เพื่อนๆได้ทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาใส่ในนี้นะครับกดตกลงเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้พอเจอไฟล์แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับมาที่ Premiere Pro นะครับให้เพื่อนๆเปลี่ยน Workspace ตรงนี้ครับเป็นกราฟิกนะกดคำว่ากราฟิกนะกดไปเลยเอาไฟล์ที่เราได้มาเนี่ยสามไฟล์นี้นะครับลากมาใส่ในนี้ได้เลยนะแล้วทำการเลื่อนหานะครับมันจะชื่อว่า Lower Third นะครับนี่ครับอ่าวิธีการใช้งานก็คือลากลงที่ไทม์ไลน์แบบนี้เลยนะนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะลากลงมาทั้งสามตัวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะลากลงมาทั้งหมดเลยสามตัวนี้ผมบอกก่อนว่ามันแตกต่างกันที่ paragraph ของข้อความเนี่ยมันจะยึดบางฝั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะไรอย่างงี้เนาะอย่างตัวแรกเนี่ยที่เขียนตัว C เนี่ยมันก็คือ center นะเนี่ยอย่างเงี้ยพอเราพิมพ์ข้อความอะไรไปเนี่ยมันจะยึดจากตรงกลางนะมันก็จะออกจากตรงกลางแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยมันเขียนว่าตัว L ก็คือฝั่งซ้ายตัวที่สามเนี่ยมันเขียนตัว R ก็คือฝั่งขวานะมันจะยึดที่ฝั่งขวาพอพิมพ์อะไรออกไปเนี่ยมันก็จะเด้งออกไปฝั่งซ้ายนั่นเองเนาะก็เหมือน paragraph เวลาเราพิมพ์ข้อความอะไรทั่วไปเลยนะอันนี้ก็ทำมาแบ่งฝั่งกันอย่างชัดเจนอ่ะพอกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันก็จะเด้งมาที่แถบ Edit นะเพื่อนๆลองเลือกกันดูนะว่าเราอยากจะแบบว่าเราอยากจะใช้งานฝั่งไหนเนี่ยเราก็เลือกตัวนั้นๆแล้วเราก็ปรับแต่งอ่ะกดที่ตัวนั้นๆนะแล้วก็มาที่แถบ Edit เนี่ยก็พิมพ์ข้อความไปเราอยากจะพิมพ์ข้อความอะไรไปเราก็พิมพ์จริงๆอาจจะพิมพ์เป็นชื่อเราก็ได้นะชื่อสมมุติชื่อผมเนี่ยชำนาญลิมปทุมอย่างเงี้ยก็พิมพ์ไปแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็เขียนเป็นตำแหน่งอะไรเงี้ยอันนี้สมมุตินะผมไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะอะลองดูเผื่อบางคนเนี่ยอยากจะไปลองใส่เป็นแบบ lower third ขึ้นชื่ออะไรอย่างงี้นะนี่ video editor แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดปรับขนาดอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ความห่างบรรทัดจริงๆเนี่ยมันพิมพ์หลายบรรทัดได้นะแล้วก็เนี่ยความสูงเนี่ยเห็นไหมมันสามารถปรับได้แล้วก็เวลาเลื่อนความสูงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตัวแถวด้านล่างเนี่ยมันก็เลื่อนตามเลยนะอันนี้ก็คือเป็นการเลื่อนแบบง่ายๆที่ผมออกแบบมาเนาะเออแล้วก็เลื่อนข้อความอะไรเงี้ยได้เนี่ยเห็นไหมอ่าเอาแบบง่ายๆเลยก็ไปลองเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรกันดูนะอ่าผมอาจจะไม่ได้เปลี่ยนให้ดูอ่าแล้วก็สี แล้วก็สีพื้นหลังตรงนี้ก็เปลี่ยนได้ อยากจะได้เป็นสีอะไรก็ลองดูเนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนได้ แล้วก็ข้อความที่สองครับ สามารถพิมพ์ได้หลายบรรทัดนะ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดนี่ความห่างก็อย่างที่ผมบอกไปว่าพิมพ์ได้หลายบรรทัด ความห่างก็ปรับได้ สีข้อความนี่ก็ปรับได้อ่ะนะผมเอาสีนี้อ่าแล้วก็ตำแหน่งข้อความเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะ แล้วก็ความสูงนี่ลองปรับกันดู อันนี้ผมจำลองให้ดูเป็นแบบขึ้นชื่อนะ lower third แบบขึ้นชื่อ ว่าไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า น่าจะเข้าแหละเออ แล้วก็สีพื้นหลังข้อความนี่ก็เปลี่ยนได้ แล้วก็ความกว้างนี่ลองดูอย่างนี้ แล้วก็เงานะ ลองปรับแต่งเงากันดู อาจจะใช้เป็นสีดำก็ได้ เป็นเงาปกติทั่วไป อ่ะพอปรับแต่งเสร็จเนี่ยกดที่แถบ motion นะครับทำการย่อหรือขยายตามใจชอบเนาะ เนี่ย แล้วเราก็เอาไปวางตามตำแหน่งที่เราต้องการ เวลาขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมสวยๆอย่างนี้เลย นี่ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดที่ผมปรับแต่งให้เพื่อนๆดูสักเล็กน้อยแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นที่ผมปรับแต่งมาคร่าวๆให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเราสามารถปรับแต่งยังไงแนวไหนอะไรยังไงได้หมดเลยนะเนี่ย เห็นนะ เราปรับแต่งยังไงได้หมดเลย อันนี้ก็ตอนออก เราสามารถยืดหดได้นะ ไอตัวเนี้ย ถ้าเกิดแบบมันเร็วไปช้าไปเนี่ย เพื่อนๆยืดหดได้เลยเนี่ย ตอนออกก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนเข้าก็จะเป็นประมาณนี้ เราสามารถปรับแต่งได้หมดเลย จะไปขึ้นข้างบนเป็นสองบรรทัด ข้างล่างเป็นบรรทัดเดียว หรือจะหนึ่ง สอง สอง หนึ่งอะไรเงี้ย ลองปรับแต่งได้หมดเลยนี่เห็นไหม ยึดซ้ายยึดขวายึดหยักตรงกลางนี่สวยหมดจริงๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับ ผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ ไฟล์เทมเพลตหัวเราะ ไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตาม ไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับ ปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนช่องของผมนะ ผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ เพื่อนๆสามารถอุดหนุนเทมเพลตของผมได้นะครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตผมนะครับ ดูวิดีโอแนะนำที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ